ชีวิตพี่ที่ได้เงินเยอะๆนี่นะมันมาจากของเก่านะ กำไรทีนึง 2-3 ล้านได้ ส่วนไอ้ที่ทำอาชีพอื่นมันก็มาทำเพราะหาเงินนะของเก่าอะ หาเงินด้วยมีความสุขด้วย มันโลกมันถูกแบ่งไปออกเป็นสองอย่างคนก็มองแต่อนาคตพี่มันผูกพันกับของเก่าไอ้นี่ผมว่ามันไม่โดน disrupt 50 ปีก็ยังอาชีพมันก็ยังอยู่เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่มาทดแทนส่วนเติมของชีวิตบางคนที่มันขาดหายไป สวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> คนเรียกก็พี่ต๋อง ปะย่าอะไรประมาณปัจจุบันพี่อายุเท่ากับสีจิ้นผิงอะกับปูตินเท่ากันนะ <laughs> ผมต้องไป search ดูอายุเท่าไหร่ <laughs> ทำธุรกิจนี้มาก็น่าจะอย่างต่ำ40 ปีดีกว่า ตั้งแต่เด็กเรา บ้านเราสมัยก่อนบ้านเราไม่มีฐานะเช่าบ้านอยู่ร้านที่บ้านยังมีฐานะเขามี นาฬิกาแขวน เวลามันตีเสียงมันกังวานก็ประทับใจกันเรื่องเสียงมัน เดี๋ยววันหลังอยากจะได้นาฬิกาแขวนบรรแรงบันดาลใจตั้งแต่เด็ก เริ่มต้นซื้อของเก่าเนี่ยมัน พวกเพื่อนรุ่นพี่พาไปก็ไปซื้อที่สนามหลวงคือทุกอาทิตย์เนี่ยต้องหาตังค์ให้ได้เพื่อตอนเช้าวันเสาร์ต้องไปซื้อของที่สนามหลวง พอรู้จักกับคนเยอะการซื้อของเก่ามันก็ขยาย ไปซื้ออย่างอื่น ไปซื้อของครั้งแรกอ่ะนี่ซื้อนาฬิกาข้อมือยี่ห้อโมวาโดไปมีพระจันทร์ยิ้มเรือนละ750 บาทเคยเก็บตัวนี้ได้สัก30 เรือนก็เก็บซื้อเก็บไปเรื่อย ตอนนี้ต้องการใช้เงินเพื่อจะเอาเงินไปซื้ออย่างอื่นก็เลยตัดใจขายเหมาไว้หมดเลยเรือนหนึ่งประมาณ8-9,000 บาท แล้วมันก็ขึ้นไปเรื่อย 2-3 หมื่น พอเริ่มขายของเป็นแล้วเนี่ยสนุกมากทีนี้ซื้อของเพื่อจะขายอย่างเดียวเลย <laughs> สมัยก่อนเนี่ยของดีๆเยอะมากหาเงินซื้อไม่ทันของเยอะมาก ของเก่าเนี่ยพอของมันเริ่มหมดอ่ะมันสูงขึ้นเองโดยปกติแรกๆเราไปซื้อของแบบนี้300ทิ้งไปปีหน้าเอ๊ะทำไมของขึ้นไป500เป็น800แต่สิ่งที่เราซื้อมานานแล้วเนี่ย เรามาขายปัจจุบันเนี่ยแต่ที่จะขายพ่อค้ากลับไปขายให้คนใช้มันก็ พ่อค้าซื้อ800คนใช้ซื้อ1,000ที่ทำอย่างอื่นมาก็ทำ สำนักพิมพ์ ทำร้านอาหารอย่างอื่นที่ทำมาทำเพราะหาเงินนะแต่ของเก่าอะ หาเงินด้วยมีความสุขด้วย ไม่ต้องดิ้นรนมาก แต่ว่าโอกาสพลาดก็มีเยอะนะซื้อของเก๊เนี่ยไม่มีใครรอด ไม่รอด <laughs> ก็คือไม่รอดนิดหนึ่งเนี่ยความรู้ไม่พอ อันที่สองคือความโลภ โอ้ยล้มลุกหลายรอบแล้วรอบใหญ่ๆที่ล้มก็ล้มปีต้มยำกุ้งเลย เสียหายไป500 กว่าล้าน เจ๊งหลายอย่างครับเพื่อนเพื่อนโกงด้วยใจดีแต่ว่า ถ้าเราไม่สู้นะหุบคองอเข่านะไม่ยืนไม่ได้ ของเก่าก็ช่วยเยอะกำไรทีนึง 2-3 ล้านได้เรามีความรู้อะ โอกาส มันโผล่เข้ามา เราคว้าได้หมด สมบัติผลัดกันชมพูดง่ายๆของชิ้นที่ดีๆชิ้นนึงอ่ะผ่านจากเราไปเนี่ยไปอยู่กับคุณมันก็อาจจะต่อไปอีก 3-4 เจ้าไปอยู่กับเศรษฐี วันเศรษฐีเจ๊งก็กลับมาวนมาอีกรอบ <laughs> คือไม่มีอะไรแน่นอนนะฮะก็เชื่อว่าทุกคนเอาเข้าไปครอบครองของเก่าเนี่ยไม่ได้ครอบครองตลอดไปหรอก ช่วงเวลาเนี่ยวันหนึ่งก็ต้องเปลี่ยนเจ้าของ คนไหนที่ไม่ได้มาร้านเรารู้สึกว่า ขาดอะไรไปอย่าง อย่างน้อยๆก็ต้องมา ได้มองได้สูดได้จับได้คำคือมาทุกวันที่นี่ไม่เคยขาดนะ บ่ายโมงตื่นเช้าทานข้าวเรียบร้อยก็มาร้านทุกวันไม่เคยขาดคุณอยู่อะไรที่มันมีความสุข มันก็จะอยู่มันได้เรื่อยๆอยู่ได้ทุกวัน